ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดแขกนะคะ อยู่ขวัญก็ได้มีพี่ชายคนหนึ่งพี่เขาจะบอกเราก่อนว่าพระแม่เนี่ยชอบอะไรไม่ชอบอะไรทริคในการไหว้ไหว้ยังไงแล้วได้ไหว้ยังไงแล้วปัง
ให้คะแนนเพราะว่าเราก็ชอบดูดวงมาก คนนี้เท่าไหร่
ใช่ สิบครึ่งปีหลังจากนี้นะคะ คนไหนที่เกิดวันไหนแล้วเราอยากทาสีอันไหนแล้วเราจะเฮงจะรวยจะปัง ดูเลยได้ไหมดูเลยได้ปะ
ก็เกิดขึ้นได้ เอาเรื่องนี้เลยใช่ไหม
เอาเรื่องนี้เลยขวัญจะได้เจอเนื้อคู่แต่งงานเมื่อไหร่
ขวัญลืมตา
หุ้ยหุ้ยสวัสดีค่ะ Usa love ver ขวัญอุษามณีนะคะ ตอนนี้นะคะขวัญก็พาเพื่อนทุกๆคนเนี่ยมาอยู่สถานที่แหล่งกำเนิดของขวัญเลย
หนึ่งคู่
คือเราอยู่ที่วัดแขกนะคะ อยู่ตรงที่สีลมคู่กับประเทศไทยของเรามานาน ก็คือถามว่าขวัญเกิดได้ยังไงก็มาจากคุณแม่นี่แหละค่ะ มาขอขวัญจากที่นี่ ถ้าเกิดขวัญไม่ได้ที่นี่ขวัญก็อาจจะเป็นน้องอุอยู่ที่ดาวดวงไหนสักดาวหนึ่งอาจจะอยู่ในดาวอังคาร แต่ว่าเรามาที่นี่นะคะ ขวัญก็ได้มีพี่ชายคนหนึ่งที่ขวัญประสบการณ์กับตัวเนี่ยเจอพัวพาพัวพามาแล้วเถียงคอเป็นเอ็นมาแล้ว แล้วก็โดนมาแล้วว่า
แล้วเธอเถียงเขาว่าอะไรอ่ะ
เถียงว่าไม่ใช่ไม่จริง เพราะว่าพี่เขาเป็นคนที่จริงๆเขาไม่ได้เป็นหมอดูนะ คือพี่เขาว่าเกี่ยวกับเรื่องสายการบิน แต่ว่าเขาก็มีต้นกำเนิดมาจากพระแม่เหมือนกัน
หรอ
แล้วพระแม่ก็มารับเห็นตัวเป็นๆแบบมาเลย
ที่วัดนี้
ใช่ก็คือมาจากความศรัทธาก็คือเหมือนกับที่เขาบอกว่าคนศีลเสมอกัน ก็จะต้องแบบวงโคจรมาเจอกัน
เออ
แต่ว่าเรามาที่วัดแขกเนี่ยพี่เขาจะบอกเราก่อนว่าพระแม่เนี่ยชอบอะไรไม่ชอบอะไรทริคในการไหว้ไหว้ยังไงแล้วได้ไหว้ยังไงแล้วปังเทคนิครวยเฮงความรักไม่ต้องสำคัญหรอกเอารวยก่อน <laughs> รวยแล้วความรักมันมาเองเชื่อพี่
แล้ววันนี้เราเปิดดวงหมดเลยป่ะ
เปิดดวงวันนี้ทุกคนจะได้รู้ เพราะว่าขวัญก็อยากรู้ด้วย เราต้องขอปรบมือให้กับพี่เทมก่อนนะคะ
โอเคครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
พี่เทมสวัสดีค่ะ พี่เทมคือเป็นพี่ชายที่รักขวัญมาก
เดี๋ยวเราก็มาลุยกันนะมาดูกันว่ายังไงบ้าง
อ่ะตอนนี้เรามาเริ่ม ไหว้
อ่า
ถ้าเราจะไหว้พระแม่เราต้องไหว้
อ่า สิ่งแรกเลยง่าย
ใส่ชุดสีนี้ปะ
ๆนะครับจะสีไหนก็ได้พระ
ให้พระแม่เห็น
พระแม่ชอบสีสดใส จริง ๆ แล้วคือจริงๆ ถ้าใส่สีสดได้สีอะไรได้คือท่านเป็นคนชอบ ชอบอะไรที่สวยๆงามๆแต่ที่สำคัญนะผมจะบอกลูกดวงทุก ๆ ครั้งว่าให้เป็นพานพุ่มดอกบัวชมพู นี่ผมจะเป็นบอกลูกดวงทุกคน เป็นชั้นๆในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งเราก็หาซื้อได้ที่หน้าที่หน้าวัดเช่นกัน เทมที่ให้ทำเป็นคู่คือหมายถึงว่าทำอะไรจะไม่โดดเดี่ยวทำอะไรก็จะเป็นคู่เป็นคู่ชีวิตทำอะไรแล้วก็จะมีคนคอยช่วยคอยคอยส่งเสริม และที่สำคัญพานในคู่อันเนี้ยไม่ใช่ไหว้เพียงแค่พระแม่ไหว้พระพิฆเนศด้วย เดี๋ยวเทมจะบอกว่าวิธีการขอขอยังไงบ้าง และต้องมาในวันไหน คือถ้าจากประสบการณ์จริงๆแล้ววันในการไหว้นะครับผมถ้าจะเป็นไปได้ควรจะเป็นวันศุกร์เย็นทุ่ม สี่สิบห้า ให้มา standby เลยเพราะว่าจะมีพิธีไหว้ต่างๆ แต่เวลาสองทุ่มตรง เป็นเวลาที่พระแม่อุมาท่านลงมาประทานข้าว อันนี้เป็นความเป็นความเชื่อนะครับ พระแม่อุมาท่านจะลงมาประทานข้าวนะครับผมจะเป็นช่วงที่เราสามารถจะสื่อสารกับท่านได้โดยตรง อันนี้คือเป็นทริคอ่ะ
เอาไหว้ไหว้ที่ไหว้ที่ไหว้
เรามาดูที่พาน อ่ะก่อน
ไหว้เวลาเราเลือกก็คือทำไมเอาเป็นแบบนี้ไม่ได้อะ
จริงๆจริง ๆ ก็ได้แต่ถ้าตามหลักแล้วพี่เทมก็คือคืออยากจะให้เป็นพานพุ่ม
ตามหลัก พุ่ม จะเป็นไหมพี่ว่าแบบว่าต้องกี่ดอก
ที่ดอกไม่ต้องสี แต่เวลาเราไหว้เราไหว้จัดเต็มเลย
คราวหน้าแม่จัดเลยร้อยดอก
<laughs>
แล้วก็จุดขอพรแรกของเราตรงไหนดีพี่เทม
ครับผม ก็คือง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวเราแพนมาตรงนี้ให้ที่ที่ทุกคนกำลังไหว้นะครับคือเป็นจุดที่เริ่มต้นนะครับในการไหว้ท่านมันจะมีตะเกียงน้ำมันอะไรอะไรเราก็สามารถที่จะซื้อกระทางกระทางวัดได้นะครับผม
อย่างของพี่เทมอย่างเงี้ยเขาก็จะมีบทสวดของพระแม่อุมา
อ่า ใช่
ครูบาอาจารย์ของเทพหลายๆท่านที่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในบทสวดทั่วไปที่เราเห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็จะเป็นภาษาแขกภาษาฮินดูเหมือนกันเราก็จะสวดตามที่พี่เทมเขาก็จะแบบเหมือนมีใบ
ใช่
paper มาให้เราสวด
มีใบมาให้เพราะว่าเทมเคยโพสต์ให้กับทั้งแฟนเพจดูนะครับแล้วก็จะมีบทบทสวดว่าต้องสวดอะไรก่อนหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ยังไงพอบทสวดเนี่ยนะครับให้มานั่งตรงทางทางทางนี้เสร็จแล้วก็ตั้งจิตเลยสองทุ่มตรงนะอันนี้เป็นทริคแต่คุณจะมาในวันอื่นๆก็สามารถที่ที่จะทำได้
ขอได้เหมือนกันได้ด้วย
ขอได้เหมือนกันนะครับแล้วในการขอนี้ก็คือแบบว่าอย่างคนที่จะขอเรื่องเกี่ยวกับเรื่องลูกอย่างเงี้ยก็ขอแบบว่าขอให้ได้ลูกหลานพระแม่คือได้มาเกิดเป็นลูกทำให้พ่อให้แม่ได้ชีวิตดีก็ก็เหมือนกับคุณแม่ขวัญที่ได้มาขอมาขอท่านเอาจริงๆแต่เรื่องความรักนี่ผมขอคอน confirm เป๊ะมากเป๊ะเป๊ะจริงๆ คือแบบว่าขออะไรมาก็คือแบบว่าถ้าเราดวงสมพงษ์ยังไงก็ได้วนยังไงก็ต้องกลับมาอะง่ายๆแล้วกัน
คือตอนนี้นะคะเราก็สามารถถ่ายได้บริเวณข้างหน้าเพราะว่าอย่างข้างในเนี่ยเราก็จะมีเอ่อที่เป็นที่ประดิษฐานของเทวรูปหลายๆท่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็เอาเป็นสถานที่ที่ห้ามรบกวนโดยการถ่ายทำอะไรต่างๆก็แจ้งณไว้ที่นี้ว่าอย่างสมมติว่าคนไหนถ้าอยากจะมาบูชา
อ่ะถูกต้อง อ่า
มาเคารพหรือว่ามาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพอย่างเงี้ยเราก็สามารถมาทำที่นี่ได้แล้วก็ที่สำคัญเลยคือใครจะมีอะไรเพิ่มเติมก็ได้แต่ว่า
ถูกต้อง ทุกอย่างสามารถเพิ่มได้หมด
ใช่แต่ว่าที่สำคัญก็คือจะเป็นพานพุ่ม
ถูกต้องอันนี้อันนี้สำคัญมาก
เป็นดอกบัว ใช่ที่เราจะต้องให้พระแม่อุมาของเรา
ใช่เดี๋ยวจะนึกภาพไม่ออกนะครับเพราะเราไม่สามารถจะถ่ายทำข้างในได้คือทั้งสองทั้งสองพานนี้พานแรกนะครับทางซ้ายมือสุดไหว้พระพิฆเนศก่อนไหว้องค์องค์พ่อเสร็จตรงกลางไอ้พานสองให้ไหว้พระแม่พระแม่อุมายังไงขอให้ขอพรท่านให้พูดเลยไม่ว่าเรื่องการงานการเงินหรือความรักธุรกิจ business ที่คุณจะทำให้พูดไปเลยนะครับว่าทำกับใครอะไรยังไงและที่สำคัญห้ามขอสาย dark หรือสายเทานะโดนตีกลับหมดทุกๆอย่างเพราะท่านจะไม่ชอบเลย
พี่แล้วอย่างสมมติว่าเวลาเราขอพรกับท่านเงี้ยเราพูดได้เลยป่ะหรือว่าต้องนะโมก่อน
นะครับ อืม จริงๆแล้วอ่ะเราสวดก่อนแล้วแล้วเราก็พูดเลยเลยว่าสิ่งที่เราต้องการจะขอคืออะไรเช่นทั้งความรักให้ใช้คำคำนี้นะขอให้ท่านประทานคนที่มีบุญบารมีศีลที่เสมอกันอยู่เคียงข้างกันอยู่ดูแลกันถ้าคุณศีลไม่เสมอกันจะทำยังไงคุณก็ไม่สามารถที่จะเคียงคู่กันได้อันนี้เป็นความเชื่อนะครับถ้าเกิดแบบว่านะได้ลองมาไหว้และได้มาขอพรท่านซึ่งท่านก็เมตตาจริงๆ
เออ เดี๋ยวเราไปทานไปกินกันที่คาเฟ่ก่อน
ครับ
และพร้อมเปิดดวงเราจะต้องมีพยานในอุตสาหเลิฟเวอร์
ใช่
เรื่องเรื่องที่เราอยากรู้มากที่สุดตอนนี้คือ
อยู่ เรื่องคนอยากรู้ว่าคนรอบตัวเราดีไม่ดีที่เราเจออยู่รอบข้างใช่ไม่ใช่
ความรักอะ
อืม
คนไหนปลอมพี่เทพเป็นคนดูเรื่องความรักใช่แล้วขวัญบอกแล้วว่าไม่ใช่ไม่จริงไม่กลับมันแบบมันมันมันเป็นไปไม่ได้อะเพราะมันวนกันหลายรอบแล้วว่า
อ่าอ่า
เดี๋ยวไปรอดูกันว่าแม่นไม่แม่นรอบนี้นะ
อืม เออเดี๋ยวต้องไปดูดูแล้วจะแบบว่านี่ล่าสุดนี่น้องบิ๊กน้องบิ๊ก
โอเค ครับผม อ่าน้องบิ๊กน้องบิ๊กผู้ช่วยขวัญ
น้องบิ๊กเข้ามาน้องบิ๊กโทรมาหาขวัญพี่ขวัญบอกเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอีกตื่นเต้นอะไรอีกมีอะไรอีกหนูเพิ่งมาจากถ่ายพี่เดมมาคือแม่นมากอ่ะเนี่ยพูดแบบนี้แบบนี้ไม่ไม่ได้พูดไปพูดที่นู่น
โอเค
ไปพูดคาเฟ่พี่พูดเอง
โอเคไปเจอกันครับ
ไปค่ะไปคาเฟ่ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ย้ายมาอยู่ที่ร้านฮาร์โมนิกนะคะก็คือจะเป็นร้านแนวสไตล์เราเมื่อกี้ที่เราไปมูเตลูกันใช่ไหม
อ่า เรียบร้อยมาแล้ว
เรียบร้อยไปแล้วแล้วร้านนี้ก็จะแบบว่ามุมถ่ายรูปสวยมากอาหารก็อร่อยแล้วก็สถานที่ antique vintage ด้วยแล้วก็เมื่อกี้ที่เราอยู่กันในวัดเราคุยกันไม่ได้เยอะแยะ
antique หน่อย อ่าใช่ อ่าใช่ถูกต้อง
แต่ตอนนี้เราพูดกันได้เต็มที่
จัดเต็มไปเลยวันนี้
จากคนที่ประสบการณ์ตรงอ่ะนอกเหนือจากขวัญก็ได้เดี๋ยวคนจะบอกขวัญขายของ
อ่ะ อ่าก็จริง
คนนี้ล่าสุดมาใหม่ๆสดๆร้อนๆตบมือค่ะ
ไม่เพิ่งดูไม่กี่วัน
น้องบิ๊กเนี่ยคือเป็นน้องที่ดูแลยูซี่เตรียมฮุบกิจการของยูซี่ของขวัญเรียบร้อยอันนี้ก็คือน้องก็โทรมาหาคือเราก็คุยกันทุกเรื่องทุกวันใช่ไหมแล้วอยู่วันหนึ่งโทรมาหาขวัญบอกพี่ขวัญเขามากรี๊ดเราก็ตกใจแต่พอแบบต้องลองฟังน้องว่าทำไมน้องถึงกรี๊ดใส่แล้วบอกว่าแม่นมาก
อืม
พี่เทมถามว่าอยากรู้เรื่องอะไร ไม่ต้องให้พี่พูดให้ไพ่บอก
อืม อ่ะ
แล้วเดี๋ยวพี่จะพูดให้ฟัง พูดถึงเรื่องงานก่อนนะ หนักใช่ไหมสองก็คือว่ามีเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์เข้ามาใช่ไหม แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับเหมือนกับเออเรื่องเงินเงินอะไรอย่างเงี้ยเงินเงินทองทองแล้วก็ต่อมาก็คือพี่เทมก็บอกว่าเดี๋ยวทุกอย่างอ่ะจะผ่านไปในเร็วๆนี้อะไรอย่างเงี้ยพอวางสายจากพี่เทมไปปั๊บทุกอย่างก็ก็มีไลน์เด้งเข้ามาเลยว่าทุกอย่างแบบเริ่มคลี่คลายจะจบในวันพรุ่งนี้อะไรแบบเนี้ย
เออ เดี๋ยวนั้นเลยเหรอวันนั้นเลยใช่ไหม
ใช่
เออ
เขาทักหรือเปล่าว่าเจ้านายเราดีหรือไม่ดี
เฮ้ยลืม
อ้าวเฮ้ยได้เหรอ
ไม่แต่เราถามว่าที่งานที่อยู่ตอนนี้ดีไหมเขาบอกพี่เทมบอกว่าดีเราทำได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
มีโอกาสก้าวหน้าไหมจะก้าวหน้าหรือก้าวหลัง
อันนี้ต้องถามคนนี้ด้วย
<laughs> โอเค
ก็ขอบคุณน้องบิ๊กค่ะที่วันนี้มาเล่าสู่กันฟังไปถ่ายรูปต่อคือจะบอกว่าพี่เทมเนี่ยพื้นฐานตั้งแต่ตั้งต้นตอนแรกเลยเขาไม่ใช่คนดูดวงไม่ใช่อาชีพหลัก
ขอบคุณน้องบิ๊กนะครับ ยินดีกับน้องด้วย อืม อืมไม่เลย
พี่เทมเป็นคนที่รวยอยู่แล้วมีอาชีพเป็นการเป็นงาน
อย่าพูดขนาด
อาชีพรวย
อย่าพูดขนาดนั้นไม่
รวยอยู่แล้วมีมีอาชีพเป็นการเป็นงานเป็นหลักเป็นฐานอยู่แล้วแต่ว่าที่พี่เทมมาทำตรงนี้เพราะว่าหนึ่งช่วยคนอย่างขวัญน่ะทุกคนก็จะมองว่าเราแบบไม่มีอะไรที่ต้องช่วยหรือเปล่าแต่คือจริงๆอ่ะเราก็เป็นคนที่ต้องการทิศทางที่ใช้ชีวิตที่มัน
ไม่ใช่ ครับ อ่า อ่า
อืม
ถูกอย่างเราอยู่ตรงนี้เป็นคนสาธารณะถ้าเราเดินทางผิดมันจะเสียมากกว่าถูกป่ะเพราะว่าล้มมันล้มหนักล้มเจ็บ
อืม อืม
อืม
แต่เรามีพี่เทมเข้ามาพี่เทมจะเป็นคนคอยคอยบอกแนวทางขวัญก่อนและอย่างพี่เทมเนี่ยคือไม่ได้ดูดวงขวัญคนเดียวนะคือดูคนปังๆ
อ่ะ
แบบหลายคนด้วยไม่
เออ
ก็
เจ๋งดูไม่ได้นะ
ให้คะแนนเพราะว่าเราก็ชอบดูดวงมากคนนี้เท่าไหร่
ใช่ สิบไม่เคยมีใครดูดวงขวัญแบบทุกอย่างไปอีกตลอดเลย คือเป๊ะแบบวันที่มาที่บ้านใช่ป่ะ แล้วอยู่ดีๆก็นั่งแล้วพี่เทมก็ถามขวัญบอกว่าเออข้างบนเราบูชาพระแม่ใช่ไหม
อืม อย่างนั้นเลย
แล้วเราบูชาป่ะ
จำได้
บูชาบูชาเยอะแยะเลย
เพราะเพราะว่าไม่คำพูดคำพูดแรกก็มีคุณแม่คุณแม่ขวัญแล้วตอนที่เทมกำลังขอน้องน้องขวัญในการที่เปิดดวงแล้วเทมกำลัง close my eye เลยอะอย่างนั้นเลยแล้วได้ยินแล้วต้องรู้สึกว่าต้องต้องพูดว่าบ้านนี้เกี่ยวกับเรื่องพราหมณ์เหรอแล้วแม่ขวัญก็ตกใจเพราะแม่ขวัญก็บอกว่านะที่บ้านขวัญจะ
อืม เออ คุณพ่อ
เป็นทางพราหมณ์
เออพ่อของคุณแม่แท้ๆเลยอะค่ะก็ไปพราหมณ์ใช่เป็นเป็นแขกแขก
เป็นพราหมณ์
Middle East อะคุณตา
เป็นพราหมณ์ซึ่งแบบจะต้องพูดแม่ขวัญตกใจมาก
ไม่เคยมีใครทักอะแล้วพี่เทมแบบพูดมาแบบนี้แบบนี้เลย
อ่า
มันจะเป็นอย่างนั้นเลยคือแบบ in deep เลย
งั้นวันนี้อยากรู้เรื่องอุษามณีมากว่าชาตินี้มันจะได้แต่งงานไหม
เออ
เดี๋ยวเรามาดูมาดูกัน
เออ มา
ขวัญยอมให้เปิดเต็มที่เลยนะวันนี้
ยอเปิดแล้วก็ขวัญจะให้พี่เทมบอกด้วยว่าครึ่งปีหลังจากนี้นะคะ คนไหนที่เกิดวันไหนแล้วเราอยากทาสีอันไหนแล้วเราจะเฮงจะรวยจะปัง พี่เทมจะมาบอกเราว่า คนเกิดวันนี้ต้องใช้สีนี้จะได้ความรักต้องใช้สีนี้จะได้ความเฮงต้องใช้สีนี้จะใช้ความปัง เรามีอยู่ในวันนี้แล้วค่ะ เราเนี่ยไม่มีใครที่ไม่ทาปากไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายถูกไหมแต่ว่าเราจะต้องมีเคล็ดว่าคนไหนที่เกิดวันไหนควรจะทาลิปสีไหนแล้วเฮงและปังเรื่องความรักดี
อืม
เริ่มต้นจากวัน
วันเกิดน้องขวัญก่อน
พฤหัสวันเกิดพี่ขวัญ
เป็นสีนูดหรือสีส้มเป็นหลักเพราะว่าจะเป็นผู้หญิงค่อนข้างแกร่งสีนี้ก็จะเป็นสีค่อนข้างจะมงคลมันจะมีสองอย่างหลักๆความรักก็จะเป็นสีออกส้มๆหน่อย
ส้มๆ แล้วก็สามารถเอาสีชานาผสมกับเบอร์เก้าได้เบอร์สิบเอ็ดได้
อ่า กับอะไรอ่า นี่คือลิปสติก
แล้วก็ถ้าเป็นโทนนูดก็จะใช้สีเบอร์สองวันศุกร์
ใช่อ่าวันศุกร์วันศุกร์นี่ชมพูเข้มบานเย็นเลยอันนี้จะเป็นแบบแนวเกี่ยวกับถ้าเรื่องของโชคลาภเงินทองอะไรพวกนี้คือใช้เป็นสีเข้มไปเลยแต่ถ้าเป็นสีอ่อนก็จะความละมุนความรักที่มันดู
อืม
soft มันอะไรอย่างเงี้ยสำหรับชาววันศุกร์
โอเค อ่ะชมพูแค่บานเย็นอันนี้ต้องใช้ดารินผสมสกาเลตได้
อ่า แล้ววันเสาร์น้ำตาลนูดหรืออิฐเสริมบุคลิกภาพเพราะว่าชาววันเสาร์เนี่ยถ้าผู้หญิงที่วันเสาร์จะดวงค่อนข้างแข็งดูแบบแมนๆหน่อยอ่ะเออมันจะต้องเป็นแนวสีแบบทำให้ดูแบบว่าดูเสริมบุคลิกใช่เสริมกับเขา
เออ เข้ากับเขา คือให้ดูบุคลิกเขาดูสตรองขึ้นอืม
มีความมั่นใจดูความ strong ขึ้น
แล้วความรักอะพี่
ความความรักเนี่ยก็ยังไงก็จะเป็นสีเป็นสีอิฐหน่อยมันทำให้ดู soft ดู soft ลงหน่อยแบบอิฐแบบอิฐอิฐออกส้มนิดๆต้องเป็นสีอิฐ
น้ำตาลนู้นเหลืออีกเบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วก็ชานาอ่ะแล้วต่อมาวันอาทิตย์
สีอิฐ อืม วันอาทิตย์นี่คือสาวร้อนแรงก็ต้องสี
สีนี้เลยสีแดง
ถูกต้องถ้าชาววันอาทิตย์สาวต้องสีแดงสีแดงจัดเต็มไปเลยแดงแบบแดงสดเลยนะ
อันนี้ก็จะเป็นสีแดงสกาเลตที่พี่ขวัญชอบมาก
อืม
อืม
แล้วก็เราสามารถเอามา match ได้กับสีอื่นๆได้อาจจะเป็นสี จีเค
อืม
ที่แบบเราทาข้างในให้มันดูแบบเหมือนกำๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ombre เหมือนที่เพื่อนบอกประมาณวันจันทร์
วันจันทร์เนี่ยจะตรงข้ามกับชาววันศุกร์ที่จะเป็นสีบานเย็นสีอะไรเลยวันจันทร์เนี่ยจะเป็นต้องชมพูอ่อนล้วนๆชมพูแบบหวานแบบ
อ่ะสีเบอร์สี่ คิริน
อืมแบบหวานแบบ
เออ
ต้องหวานแบบ soft เลย
หวานหวานตัดขาหวานตัดคอตัดหัวใจตัดขั้วหัวใจไปเลยสีพีชก็ใช้เบอร์หก
เป็นสีพีชสีอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยผสมไปอืม
ใช้เบอร์หกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้เบอร์ห้าก็ได้ผสมแล้วก็สีชนาควรจะต้องมีทุกคนเพราะว่ามันแบบทำให้สีมันดู smooth ขึ้น
วันอังคาร
อังคาร
จะเป็นส้มเลยนะส้มอย่างนี้เลยสีส้มเลย
แปลกนะจริงเหรอวันอังคารไม่ได้สีชมพูเหรอพี่
ไม่อังคารส้ม
วันอังคารสีชมพูวันพุธสีเขียวอย่างเงี้ย
อันนั้นมันเป็นตามไล่สีอันนั้นแต่นี่เขาเราอีกอย่างอย่างสีอื่นๆก็จะมีแบบมีนุชส้มบ้างอะไรเงี้ย
นี่ อ๋อไม่เกี่ยวเหรอ พี่จะพูดอะไรก็ได้แต่พี่จะบอกให้หนูทาปากสีเขียวไม่ได้
แต่วันนี้จะเน้นส้มอ่า
สีเบอร์สิบเอ็ดสีเบอร์สิบสีเบอร์เก้าผสมกันได้มาวันสุดท้ายวันพุธ
วันพุธเนี่ยต้องเป็น
สีเขียว
no วันพุธจะเป็นปากอมม่วงอ่ะเหมือนแบบว่าจะเป็นลมอ่ะเหมือนจะเป็นแบบสีม่วงๆแบบเหมือนกินบ๊วยอ่ะอย่างนั้นอ่ะ
อืม ใช้สี จี เค ได้เพราะว่าสี จี เค เขาเป็นแบบว่าเหมือนเป็นสีแดงกำมะหยี่ที่มันแบบว่าดู
อืม
dark dark หน่อยถ้าเกิดว่า
เอามาผสมหรืออะไรเงี้ยฮะอ่า
ใครเคยดู Black Swan อะ
อ่าอ่า
จะเป็นสีแดงแบบนั้นเลยแดงแบบ Black Swan เลยทาแล้วมีปีกมีหงส์ <laughs> สี จี เค จะเป็นหนึ่งในห้าสีแรก
อืม
ที่ออกมาแล้วก็ขายหมดเลยภายในสามเดือนในล็อตของ
อืม
original ของ ยู ซี Cosmetic เช็คดวงเช็คดวงนี่ทุกคนจะให้ดูนะว่าเขาเรียกว่าอะไรอันนี้คือมันเป็นช่องของเราใช่ไหมที่เราเปิดได้เราก็เปิด
อ่า
อันไหนที่เราเปิดไม่ได้ช่องพี่ขวัญเองพี่ขวัญก็ตัดคัดออกได้แต่ว่าจะให้ทุกคนดูว่าวิธีการดูของพี่เทมอ่ะไม่เหมือนกับคนอื่นที่ดู
อ่ะ อ่ะนะครับการดูดวงของพี่เทมนะครับใช้ไพ่ยิปซีในการดูนะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ original ตั้งแต่แรกคือไม่เคยเปลี่ยนเปลี่ยนไพ่เลยใบนี้มาโดยตลอดและที่สำคัญลูกดวงไม่มีใครจะได้จับไพ่นะครับต้องเทมเป็นคนจับและหลับตาจับด้วย
ใช่
ในการที่ทำนายคือเราจะไม่รู้หรอกว่าชีวิตของขวัญเนี่ยมันคือเรื่องราวอะไรยังไงผมจะหลับตาจับและให้ไพ่เป็นคนบอกเรื่องราวเองละกัน
อธิษฐานอย่างเดียว
ในช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ให้ระวังการมีปากเสียงการทะเลาะวิวาทมีเรื่องอึดอัดใจจะมีเรื่องการแข่งขันการฟาดฟันอะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้นนะขวัญอาจจะมีเรื่องปากเสียงเกิดขึ้นได้
กับใครอ่ะ
เดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยมันจะขึ้นเองและอีกอย่างเหมือนขวัญต้องแบกรับภาระรับผิดชอบในหลายๆเรื่องเหมือนกันเนาะช่วงเนี้ยงานสากกระเบือยันเรือรบเอาหมดทุกอย่าง
<laughs> จริง
ใจเนี่ยคิดคิดแต่แบบว่าเรื่องจะหาเงินล้วนๆเป็นราชินีนักหาเงิน Queen of Pentacles อะไรที่เป็นเงินขวัญเอาหมดทุกอย่างและมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือทำตั้งแต่สองคนขึ้นไปก็เกิดขึ้นได้จะมีแน่ๆเร็วๆนี้ใช้คำนี้เลยและจะมีผู้ชายคนนี้ไม่รู้เป็นใครนะที่วางแผนเก่งอาจจะเกี่ยวพันกับชีวิตขวัญในช่วงช่วงนี้ด้วย
เด็กกว่าหรือว่าเท่าๆกัน
อันนี้ไม่ได้บอกว่าเด็กกว่าหรืออะไรยังไงก็ตามจะจะมีผู้ชายที่วางแผนบริหารจัดการเก่งมาช่วยหรือทำอะไรบางอย่างให้และจะมีผู้ชายคนนี้คนที่มีเจ้าของแล้วหรือเป็นพ่อม่ายเป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นแต่บางครั้งแก้ไขปัญหาตัวเองไม่ค่อยได้อาจจะเข้ามาในชีวิตหรือเกี่ยวข้องแล้วที่สำคัญไพ่ใบนี้ The High Priestess ก็คือง่ายๆว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอันนี้พี่ว่าพระแม่นะไพ่ใบนี้นอกจากไพ่ความหมายความว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองแล้วที่เป็นเทพผู้หญิงด้วย
อืมเป็นเป็นเป็น อ๋อ
ระบุด้วยยังพูดถึงว่าให้ระวังรักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้าเกิดขึ้นได้เดี๋ยวจะมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นบางครั้งอาจจะไม่ใช่เพียงแค่ตัวเราอาจจะฝั่งตรงข้ามหรือใครที่จะเข้ามาโดยที่เราอาจจะไม่รู้ก็เกิดขึ้นได้
อืม ดูเลยได้ไหมดูเลยได้ปะ
เอาเรื่องนี้เลยใช่ไหม
เอาเรื่องนี้เลยล้างซอสซ่อนเงื่อนก่อนเลย
โอเค ไม่เป็นปัญหาหรอกแต่จะมีผู้หญิงคนนี้
ผู้หญิงแก่เหรอ
โยมามหรือมั้งไม่รู้เหมือนกันเพราะเป็นผู้หญิงที่วางแผนจัดการทุกอย่างและไพ่ผู้ชายคนนี้ The Emperor ไพ่จักรพรรดิหมายถึงว่าคนที่มีตำแหน่งข้าราชการ ซี แปด ซี เก้า ซีสิบ
อ่ะได้กันเองเลยจ้ะ
หัวหน้าอะไรเงี้ย มันขึ้นมานะเรื่องเนี้ยอืมระวังเรื่องนี้พี่ว่ามันยังไม่น่าจะจบง่ายๆนะ
จริงเหรอ
เนี่ยพี่จะให้อ่านเลยนี่ไง
เฮ้ยขนลุกเลยอ่ะ
อ่ะทีนี้นึกถึงความรักดีๆนะ
อืม
อันนี้นึกถึงความรักปัจจุบันใช่ไหม
อืม
ปัจจุบัน
โอเค
ขวัญจะได้เจอเนื้อคู่แต่งงานเมื่อไหร่
จำได้ไหมที่พี่เคยดูตั้งแต่ครั้งครั้งแรกอะ
จำได้ว่าพี่บอกว่าคนเก่ากลับมา
เออแต่คนอีกคนหนึ่งที่พี่บอกว่า the best อะไพ่ต่างชาติขึ้นอะจำได้ไหม
ฮะ เนื้อคู่ของอุษามณีเป็นชาวต่างชาติและจะได้แต่งงานจริงหรือเปล่า
โอ้ยขนลุก
เอาอย่างนี้เนื้อคู่ของขวัญน่ะเป็นลักษณะยังไงจะได้แต่งงานมันจะสมหวังไหมกับเรื่องของความรักเอาอย่างนี้ให้ไพ่เป็นคนบอก
แต่ถูตัวก็ตัวเก่งเลยอะ
พระแม่เป็นคนเลือกให้
ทำไมดาบมาตามหนูไม่หยุดเลยอะ
ไพ่ใบนี้เริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือการเดินทางไปต่างประเทศ
ยังนะยังไม่ได้ไปไหนนะ
การเดินทางไปต่างประเทศคือหมายถึงอะไรเราถามถึงว่าเป็นชาวต่างชาติไหม
เนื้อ เนื้อคู่เหรอ
อันนี้คือเป็นคนที่เหมาะเนี่ยไพ่ใบนี้ The High Priestess อ่ะก็ขึ้นมาอีกอีกอีกรอบไพ่ใบนี้หมายถึงว่าเทพศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงอ่ะพระแม่มันจะเป็นคนเลือกให้
แม่ ไกลไป
ขึ้นสองรอบอ่ะ
อ่ะ แล้วดาบดาบดาบนี่คืออะไรอ่ะดาบ
สิ่งที่เลือกมาฟังนะ
ปวดหัวบอกว่าเจอแม่เสร็จแล้วปวดหัว
บางครั้งอะสิ่งที่แบบที่เราจะต้องได้อะอาจจะไม่โดนใจขวัญเข้าใจมันไม่ที่สุดอะบางครั้งโอเคเราอาจจะชอบแต่ยังไม่ใช่ที่สุดสำหรับเรา
เออเออขวัญเป็น
เป็นอย่างนั้นมีเงินมีทองมีคนรวยมีเงินมีทองหาเงินเก่งขยันคือดีอะทุกอย่างคือดีหมดเลย
เจอย่างเจอย่าง
แต่ยังไม่ได้บอก
แต่งงานเมื่อไหร่
แต่งงานเมื่อไหร่
อ่ะ ถ้าไพ่แห่งการเฉลิมฉลองขึ้นพี่โอเค yes เลย
ใส่แว่นตาก่อนนะ
ไพ่ใบเดิมอ่ะ
ให้อะไรอ่ะ
พ่อแม่เป็นคนเลือก ความรักของเธออ่ะไพ่ขึ้นสามสี่รอบอ่ะขวัญเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกเองเลยจริงๆต้องเป็นคนที่ท่านเลือกให้ อีกแล้วขวัญชีวิตเธอเนี่ยต้องแบบอะไรแบบนี้เนาะ
ไม่ต้องแต่งแล้วมั้งอย่างเงี้ยพระแม่
แล้วแล้วรู้ไหมว่าใครที่เป็นคนจัดสรรจัดหาให้อีกผู้หญิงที่เลี้ยงราชสีห์หมายถึงว่าเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจเหนือกว่าผู้ชายหมายถึงว่าเป็นคนบริหารจัดการในทุกๆเรื่อง
แม่เหรอ
ใช่
แล้วไอ
แต่
แต่ดวงเขานี่เป็นแนวนี้เนาะแต่ไม่ขวัญพอเราจะเจอใครสักคนหรือจะ
เนี่ย
yes ต้องมีเรื่องแบบนี้ขึ้นมาตลอดเนาะ
คือพี่เทมจำได้ป่ะที่พี่เทมเคยบอกขวัญว่าดวงเราอ่ะคนรู้เรื่องความรักไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เลย
พอหลังจากนี้นะคะขวัญก็จะตัดคัดแล้วค่ะเป็นเวลาส่วนตัวของขวัญแล้วแต่ว่าขวัญก็จะให้เวลาส่วนตัวกับพี่ๆทุกคนใน Usa Lover นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากมีเวลาส่วนตัวแบบนี้อยากรู้แนวทางชีวิตหรือว่าเราอยากจะสวยเป๊ะปังอลังการแค่ไหนก็ใช้ลิปตามเบอร์ที่เมื่อกี้พี่เทมบอก
อ่าใช่ที่บอกว่าสีอะไรบ้าง
หรือว่าอยากจะใช้เช็คดวงส่วนตัวแบบที่ขวัญเช็คอยู่ตอนนี้คือไม่ต้องจับไม่ต้องแตะถามในใจก็สามารถติดต่อมาทางพี่เทมได้
ครับผม
ที่ช่องทางของพี่เทมเลยค่ะ
ทั้งเพจ TikTok ช่อง YouTube อ่า IG ทุกอย่างมีครบมีดวงรายสัปดาห์ดวงประจำเดือนพี่เทมถ่ายรายการอีกช่องหนึ่งส่องทะลุฟ้าเป็นดวงประจำเดือนด้วยแล้วก็ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่เมืองนอกฝรั่งก็ดูได้ทำมาเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับวิดีโอคอลนะครับก็ติดต่อ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ไลน์ Official นะครับก็จองคิว
อยู่ด้านนี้ค่ะอยู่ด้านนี้อยู่ด้านนี้อยู่ด้านนี้อยู่ด้านข้างล่าง
แล้วก็ ค่าดูดวงนะครับก็เป็นหลักร้อยแล้วก็เอาเงินแบ่งเอาไปทำบุญต่อเพื่อขอบคุณเจ้ากรรมนายเวรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของลูกดวงด้วยเช่นกันครับ
อืมก็เดี๋ยวเราเจอกันรอบหน้านะคะแต่ว่าที่สำคัญตอนนี้คนไหนชอบคนไหนอะไรยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็อยากให้ขวัญพาไปเป๊ะพาไปปังพาไปอลังการหรือพาไปมูที่ไหนก็สามารถเขียนคอมเมนต์ไปข้างใต้ได้เลยเพราะว่าพี่ขวัญจะไปตามที่ทุกคน
อ่า
request เพราะว่าอุตส่าห์ lover everywhere
เออ
โอเค
บ๊ายบายค่ะเจอกันค่ะ
ถ้าเกิดเราจะขอคู่เราต้องขอไงว่ายังไงนะ
จริงๆเนี่ยนอกจากไหว้พระแม่แล้วนะครับแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็นเบสิกง่ายๆแทนจะบอกลูกดวงหรือแฟนเพจเลยคนเราเวลาตอนที่ทำบุญต่างๆนะครับของห้าอย่างหลักๆให้ทำอย่างนี้เสมอๆนะให้เตรียมจดนะหนึ่งเทียนสองเล่มเทียนเนี่ยความหมายคือแสงสว่างนำทางให้กับชีวิตเรารวมทั้งชีชีวิตคู่ถ้าใครมีคู่ก็จะทำให้คู่เรามีแสงมีแสงสว่างหรือใครที่ทำงานทำการอะไรจะมีแสงที่แบบว่าเออแบบเป็นแนวทางอ่ะที่ทำให้เรา
จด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 
ตัวช่วย
สามารถทำได้สำเร็จอ่า
อยู่ดีก็มีตัวช่วยเข้ามา
นมกับน้ำผึ้งให้ถวายเป็นคู่นมสองขวดน้ำผึ้งสองสองหลอดบีบอะความหมายคือมีกินมีใช้อุดมอุดมสมบูรณ์กล้วยสองลูกไม่ใช่สองหวีนะลูกหมายถึงว่าทำอะไรก็กล้วยกล้วยงานก็ง่ายเจรจาก็ง่ายหาเงินง่ายแล้วก็เงินเก้าบาทหรือเก้าสิบเก้าบาทก็ได้ทำบุญทำทานไปจะที่ไหนแล้วก็ได้ที่สำคัญนะทำบุญทุกครั้งสวดมนต์ทุกๆครั้งอย่าลืมการกรวดน้ำนี่สำคัญที่สุดถ้าคุณแค่สวดมนต์แล้วคุณก็คือจบกรวดแค่อะไรบุญมันก็ไม่ถึง
อ่ะเดี๋ยวมาไปกวดน้ำก่อน
<laughs> บุญมันก็ไม่ถึงหรืออะไรแล้วก็ตามการที่เราได้กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนั้นอ่ะเขาจะช่วยเปิดทางให้เราทำอะไรได้ง่ายขึ้น
พี่ติดแบบนี้